เราเล่นยาครับเล่นยาเล่นยาจังหวะนี้ใครซ้าย ใครซ้าย สูตร fighter ลวงหลังเรียบร้อยรอด้วยอันนั้นแน่ ล็อกมันเพื่อนล็อกมันเพื่อนล็อกมัน ผมเช็คนี่ก่อน สู้ไหวหนึ่งแปะ อ้าว กวาด กูว่านี่เลยมือ CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมได้ warp มากันตรงที่6เลเวลเลยครับเลเวล6ช่วงแรก carry มันไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว ผมเล่นเอามอฟเลยนะครับ เอาล็อกๆหน่อย ตาย เย้ สำหรับ rune item ไม่ได้ขึ้นให้เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเป็นของเจ้า Lindis มันอยู่แล้วสำหรับ content นะวันนี้ rank ไม่สูงมากนะครับ rank ไม่สูงมากไปถึงประมาณปานกลางๆ เราก็ยังเจอลิงแต่เอลสูเจออยู่แล้วนะครับ แต่มันสู้ยากในเลน carry มันสู้ยากนะครับ มัน poke ทีก็แบบกลับบ้านกลับบ้านกว่าลินดิสจะได้เล่นก็ประมาณกลางเกมประมาณนี้ฮะ แต่ลิง late อะระวังไว้เลย ถ้าเรากด skill หนึ่งเปิดตาเขาได้ก่อน เราชนะ แต่ถ้าเราโดนดักเราแพ้นะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
วัดกันเลย วินวอล์ก
creep กำลังถูกส่งออกไป
กับเปิดตา ใครจะไปกัน รอลัด พี่ครับคือไปตรงที่ยาแล้วสไลด์ เย้ เอาไปหนึ่งดอก โอ้โหเลนบน อันนี้เรื่องปกตินะครับ เจ้าตัวของลาวิลมันเป็น late game โดน เอลสูกดอยู่แล้วนะครับ ไม่เลยจ้า เอลสูมาเลยจ้า คีย์ชิ้นแรกนะครับ เดี๋ยว item ต้องมี Broken นะครับ ถ้าเราจะโฟกัสตัวบางนะ Broken Spear อย่างเดียวนะครับ ปรับ Potato โอ้โหปรับ Potato ด้วย skill 2ของลินดิสที่ buff มาแล้วมันระเบิดแรงนะครับ แต่ใช้ค่อนข้างยาก ลำโอ้โหดีนะติด creep ติด creep พี่ชายโอ้โหพี่ชายมีเกาะเป็นยังไงล่ะ ผมเล่นเต็มเซิร์ฟครับอลิส ไปอันนี้ก็กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น Broken Spear ต่อแล้วไปกันที่ เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะออก Morning Star อยู่แล้วนะครับ มันได้คีย์ด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วิ การแก้แค้นของลินดิสเมื่อกี้มันปาดอกใส่ เราเล่นยาครับเล่นยาเล่นยาจังหวะนี้ใครซ้ายใครซ้ายโหดีนะปิดทัน ไม่งั้นเทพเจ้าไม่ดูดเลือดแน่นอน แต่ขี้ดีอยู่นะ ถือว่าวันนี้ดวงดีนะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
วางไอ้มีแท็บ ใครจะไปก็ไปเถอะตอนนั้นนะมีวีล่านะครับถ้าเมื่อกี้เพื่อนๆได้ดูแมปเหมือนกันนะฮะมีวีล่าอยู่ไม่เชื่อเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ปาก เอลสูโดนสตันนะครับวีล่าอยู่ในพุ่มนี่ อย่าไปเชื่อเพื่อนมากนะครับเพื่อนติ๊กบอกโจมตีแบบเอลสูนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ต้องดูแมปก่อน วางแทรป เมื่อไหร่จะบัฟไอ้พวกนี้ให้มันเทพๆเท่าเทียเท่าแบบพวกแวนพวกเอลสูสัก
We must act swiftly.
ทีวะ เบื่อแม่งวนเวียนอยู่แค่เนี้ย
Your team has destroyed a tower.
อย่าซูมอย่าซูม ต้องวานให้เพื่อนไปปลดล็อก ปลดแถบให้นะครับแต่ ว่า
Bathe in moonlight.
อลิสก็น่าจะปลดให้ไม่ได้เลยครับตัวบางจัด แต่เล่น comp ของอลิสไปนะครับก็เล่นกับ support เลยถ้าเป็นอย่างนี้เล่นกับ support นะครับแต่ผมไม่ได้เล่น carry นะ บอกเฉยๆ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มัน flick กูแน่เลยมัน flick กูแน่เลย จัดไป จัดไปแม่สาวจัดไปแม่สาวน้อย แม่มดน้อยโดเรมีเอ้ามีของแถมว่าฟาเรดิโน ฝ่าไม่ไหวที่สุดครับตอนนี้เราต้องการ Broken Spear มาต่อกรกับพี่แกนะครับ ไอ้ยา ไอ้บ้าเอ้ยขึ้นบ้านไม่ได้เลยว่ะ
Now.
ในเมื่อมันขึ้นไม่ได้ผมก็ต้องอ้อมนะครับ สูตร fighter ลวงหลังเรียบร้อย ก็จะมานาใช้เยอะมากเลย อยากได้ buff ฟ้าบ้าง แบบขอแบ่งฝั่งตรงข้ามไม่ได้ไหม คีร่ากูเก็บคนเดียวเลย
Your team has destroyed a tower.
ทีได้ขึ้นบ้านแล้วนะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แต่จะอ้อมหลังไปเมื่อกี้มันก็ยากอยู่นะครับยากอยู่ต้อง เช็ค
Fall into my trap.
ให้ดีผมเช็คแล้วมันไม่มีก็เลยเข้าแม่งเลย
Destroyed a tower.
Bathe in moonlight.
ย้ำอีกครั้งนะครับเป็นคอนเทนต์ที่อันตรายมากนะครับถ้าเอามา offlane ก็อาจจะเสียดาวได้นะจ๊ะ
Has been defeated. Double kill.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ประมาณ rank Con ต้นๆไปถึงกลางๆ พอไหวอยู่พอเล่นแบบสนุกสนุกขำๆอยู่นะครับแต่ถ้าแบบ Supreme ขึ้นไปเนี่ยอาจจะเล่น
We must act swiftly.
ยากขึ้นแล้วเพื่อนอาจจะ ด่าพ่อล่อแม่กันนะครับ <laughs> เดินตามเลโต
I see all.
โอ้โหแล้วลาวิวเราอย่างแม่นน่ะ
To my trap.
กูกลับบ้านก็ได้วะ เอา ยิงแป๊บ รอเลยอติลาด อติลาดคนไทยมีแค่หนึ่งเดียวนะครับ
Dominating.
หนึ่งเดียวก็ลาดได้ ลิงไม่โผล่เลยอ่ะ คือเล่นยากจัดอ่ะ ออกมาก็โดนวิดวอล์กอ่ะ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ มานากูหมดแล้วแหละ วิใครตี buff แดงครับเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห เป็นศัตรูที่ดี
โจมตี Abyssal Dragon
มีการตีรอด้วยอันนั้นแน่ ล็อกมันเพื่อนล็อกมันเพื่อนล็อกมัน
ถอย
กูเช็คนี่ก่อน สู้ไหวหนึ่งแปะ อ้าว บินไปสู่สวงสวรรค์ หลับนิรันดร ที่นอนโตโต้
Pierce the veil.
หลับเต็มผืนนอนเต็มตื่น
กำลังไป
อันนี้ก็ไม่ ได้ใส่ดูดเลือดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะ
I see all.
ดูก่อนว่าคีอันไหนดี โอ้โหนี่หรือว่านี่มันคือคอมโบ
An enemy has been defeated.
ระดับ เกียนเทพนะครับ ล็อกปุ๊บอลิสวาง เพื่อนตีตายแน่นอน ไม่ตายก็ให้มันรู้ไป
An enemy has been defeated.
ลิงมันไม่กล้าออกมาเล่นเลยว่ะโอ้ยดีกระปากูจังเลยนี่
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่ไหวละกูขอตัวนี้นะ กูขอเลย วิกกี้กลับบ้านแล้วอ่ะ ขอโทษกูขี้กลับบ้านแล้วกูพูดจริงๆเลยนะไปเอาฟ้าเนี่ยฝั่งตรงข้ามอะ
I see all.
เรารู้นายทำได้นายแบบโคตรมหาเทพแบบโคตรหล่อ ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวเราจะทำให้นายดูว่าบัฟฟ้าของนายเนี่ยมีประสิทธิภาพ
We must act swiftly.
มากขนาดไหนดู
Shut down.
ให้เชี่ยแม่งไปยิงตัวนู้นแล้วก็สไลด์อีกตัวหนึ่งโอ้โห damage กูหายรีบเลย ไปรีบเล่นรีบจบผมจะไปรีบไปดูอุ้ยอลิส on Wonderland แล้ว
โจมตี
เอามันเพื่อนและเลเตอร์เราดักอยู่พอดี
You have defeated an enemy.
รับให้หน่อยสวยโอ้โหรับทุกเม็ดมันทุกหยดซ่าโซดาสิง
Kill.
วันนี้จบเพื่อนกูจะไปดูอลิส on Wonderland ละซีซั่น3โอเคเดี๋ยวเราฝากรอยแค้นลิงก่อนนะครับคือตอนนี้ผมพยายามหานะครับหายไปเลยไม่รู้มันไปฟาร์มที่ไหนนะครับฟาร์มตอนนี้มันก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มนะ บัฟฟงบัฟฟ้าเพื่อนก็เข้าแต่ไม่รู้มันหายไปไหนแล้วนะ อันนี้ไม่ทราบจริง
Stay vigilant. I see all.
ใช้ mana เยอะมากอันนี้บ่นเรื่อง mana เลยใช้แบบเยอะจัดใช้แบบเยอะจริง
Dark Slayer ยังไม่เกิด
อันนั้นแน่หนึ่ง flicker หนึ่งสไลด์
โจมตี
ลาก่อน
Slayer ยังไม่เกิด
น้องเอ๋ย
Dark Slayer ยังไม่เกิด
กูเช็คทุกพวกแล้วไม่เจอเลย
An enemy has been defeated.
ไม่เจอใครเลย
The veil.
ระวัง Dark Slayer
โอเคจนกอสเรียเกิดแล้ว ช่างมัน เราได้ ปั๊มเมสูไปแล้ว ขออีกตัวนะขอบคุณครับ พี่สุดหล่อ เล่นคีราก็หล่ออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวต้องชมเขาบ่อยๆเดี๋ยวแม่งด่ากูอีก
Your power is mine.
แล้วก็ ขวา
We wait.
กวาด กูว่านี่เลยมึงอยู่นี่เองไอ้หนุ่มโอ้โหไอ้หนุ่มก็จริงแรงจริง เจอเขาจนได้อะ ฝันร้ายวินวอล์ก รอตั้งนานนะสิ เรียบร้อยเลยว่ะ
Enemy has been defeated.
ขึ้นบ้าน Alice in the Wonderland กูจะไปดูด็อกเตอร์โตนด้วยวันนี้วันสุดท้ายเอ้ย วันนี้วันพฤหัส ขายทิ้ง ปึ๊บ เรียบร้อย จัดไปหนุ่ม มาดูคีเท่าไหร่ครับ ก็ถุงมือมาอีกถุงมือแล้วลองกับฟอร์เรนเลยแล้วกัน สไลด์ โอ้โหแต่ไม่สไลด์ทีเดียวไม่ตายว่ะตัว fighter ไม่ต้องยิงหนึ่งที เอาหมดอะเอาตายอะเอาคาร์บออะคาร์บอน้องคาร์บอคาร์บอคาร์บอและคาร์บาว ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะจ๊ะเพื่อนๆอาจเอาไปเล่นมันอาจจะมีชนะแล้วก็อาจจะเสียดาวง่ายมากๆนะครับผมเพราะว่าเป็น carry offlane แล้วมันล้วงง่าย ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Lindis offlane ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปดูการ์ตูนและหนังก่อนสวัสดีครับ